อย่างเห็ดอย่างเห็นป้าปากแดงแทะนะบอกทาติกโอ้คนสวยทาติกขาบอเทืงก็เอายังมาโตคนได้นะป้าดูเงออยอ่า,อานเอ้าเ็ดจุ๊บๆแทนป้าดุกมางีย่างงามบ่ค่ะปากแดง,งงามแทะนี่บอกโอ้โหเมมุนติ๊กฮึเมมูนติ๊กสบายดีป้าลุกมาดิงง สวัสดีงามงาม๊ะำอแป๊บนึงแป๊บนึงแบบของมีมูเอ้ยก้อนวิมีมูอันนี้ของแม่ยกขนอันั้นนี่ย,ยาทาตุ่มได้ดูเห็นนะ่ะตุ่มขั้นตุ่มยางได้นะ่ะนแบบี่เดียว,ว,นะวได้น่ะเชื่อประเด็นน้ำยูดีคนว่ะ แม่อย่างนั้นอดาช่วยแม่ไปดินน้ำยูดีว่ดุอีดาช่วยแม่ไปดินํ้ำยูดีบ่อยูดีบ่ได้ไปแล้วอยู่เพือนแดดไม่ได้ไปใส่แดดขับพรกอนแห้พ่อเพิ่มห้ามไปใส่ฮะพ่อเพิ่มไปใส่อเมทาพ่อเพิ่มไปใส่ ทักทาทยสบายดีเด้อป่าดงเด้อผม,มพ่อกันอีกแล้วกับจ้องไม่น้องในนี้คือเก่เาวันนี้บริได้ลงคลิปเป็นเมื่อเลยวันนี้คือป่าดงหูวนัว่นแหละแต่ว่าตั้งแต่ออกมาจากห้องหมอกอะบริได้เจ็บบริได้หยางเลยบริได้เมื่อบยบริได้เพียถือว่าร่างกายแข็งแรงดีนี่ลงคลิปไปเอาปานะ่าหน้าบอดี้ น่ะปลาน้ำมันีิกันเด้อเพื่นวะอยู่กับลูกท่านี่ว่ะสายตาเพิ่นไหนมาไหนมาดิน้ำเม่พี่มาพี่ได้ขนไม้มาดิน่ะเพิ่นอันนี้ก็ไม้มาดินุ่งนี่ดิดนไม้มีของดินบอกหืมน่ะมีของดินว่าดิ่นใหม่บอปากแรงแท้อนิ บ่เอ๊ะเมื่อค่ะมื่อคือปากแดงแท้ม่งค่ะมืงค่ะวันชูวันเช็คเฮ้ยมึงอยากมูมัวเนาะเป็นน้ำมันนี่บ่เอยากจอติ๊กพอแล้วอติ๊กนะปากแดงแล้วงานประไลยอยู่อันนี้บ่เอะ à ao đấy đấy chụp cái chụp mua xong coi nhãn cho khỏi với con đìn mẹo ao mẹ đình nhà chụp bèn ná mà ไปไไไหแต่งตัวแล้วคนน่ะเปิดเปิดอ่ะจุ๊มมาจุ๊มมาเลยค่ะมึงหันมาเยอะอือทายังคิดเหนนสีน่นะพอได้บรดินกัย่าอะ <c oughs> ขอบคุณป้าลุงเนะ้อที่เป็นห่วงน,นะส่งกำลังใจม่่นนีเนาะตอนนี้กัรร่างกายแข็งแรงดีอยู่บรเิเจปอะไรอย่างนั้ะ ว่าพักพรกันไปไปทางใด <c oughs> ชาชติกเดี๋ยวชวนไปดน้ำเอ้ยเป๋วปเอ้ยเบลเดี๋ยวช่วยปดิน้ำโยดีอย่าแหละเฮ้ย,ยห้ชิดิดหนึ่งถเม่พอได้ลูกเก็บไว้สะอย่าเพิ่งโอ้ยเนาะ พอแล้วดิบเบอร์เ,เปื้ปอนนะครับเปื้อนเนะไหนมันจะเป็นงามแด้วบัดนี่นะ <c oughs> กลายเป็นเนื้อเทอะไปเนื้อแด้วบัดนี่นะเฮ้ยไม่ได้งามได้ไหนไม่ได้งามเลยฝัง <c oughs> ม,มือฮะอฮ้ย้าเป็นผีบ,บ่ <c oughs> บัดนี่เอ้าเฮ้ยเคยซื้อหน่อยบวบดนี่เฮ้ยโอเค <c oughs> อโอเค <c oughs> อเคอืกโอเคสวัสดีป้าดูงทำงามไหมยังอุ้ยเนาะสวัสดีป้าดูงามงานไหมยังอืมอ๋อสวัสดีก็ทุกชาติก็ทุกชาติป้าดุงก่อนก่อน่ะเนาะอู้ยเจ้าก็ได้สวัสดีป้าดุงเลยกว่าอย่าพึ่งโอ้ย่าพึ่งเลอย่าพึ่งเลยจันนะเดีนยวะงามบ่เนาะป้าดุงเอ้ยบังเนี่ยน่ะ ผีนะผีคือหนาลากแท้ผีนี่เฮ้อบอกเฮ,ฮ<ะ>้อ,อ <c oughs> เฮ้อเก็บเฮ็ดไปมั่วชั่วแล้วลูกเอ้ยมันม่นได้ว่าง้าเด้วยแบบนี้นะถ้าจะเขียนเห็นว่าเขียนนะมันว่านโลบอกบบอกอียนอาหางกับโดกกันด่างมาดาวอยู่ <c oughs> อื้ ยินงนางเาวเนเนวาน,น,นี่เมจ็บใช่เมื่อวานนี่มเมลเลือดออกใช่เมื่อวานนี่ึเป็นเมลเลือดออกแล้วก็ะซองมือมันออกจากใสชงใสน,น,ะนะเพื่อนน่ะเฮ้ยเห็นเราพอเฮห่มมาเนาะพอเฮห่มไปเอาปลาลุงดีมาพอเปี๊ยกินเนาะ hả Nó bài xì thế này nó bài xì đi. Thấy hết đi nè mừng nè. Nè nè, hết bài giúp bây giờ. นี่นี่เห็ดบ่อเนี่นี่เห็ดบ่ออืนี่น่เห็ดนี่แค่เห็ดอะเบลบอตัวนี้นะนี่เนี่จ้เนี่นี่นี่เบลเห็ดเบลเห็ดอ๋อเอาเบลเช็ดเอมใหบ่อเอเบลเช่นี่ก็เบลเป็นคนเห็ดบ่อเบลอ๋อเบลอันนี้เน่บ่อเนี่ยนะ นี่เห็ดว่าตัวนี้นะเดี๋ยวมันติดมือดังบอกเะยไม่พอเบิงเดินี่เดินใช่พอเบิงเดอร์อ่าพอเอาไปใช้ค่ะพอเอาตัวนี้นะเอกาปลาดุงที่พอไปใช้ มาโฟร์ชิ้นใหจักมือเปื่อนมาวันนี้แน่ดินยังนี่เลยอันนี้ดินยังนิ้วอ่อนนี่ดินยังฮะเอาวมันมัวมันมัวนะมันมัว

สีน้ำตาลน้ำตาลแม่นแกตาตาน้ำตาลาแออม่ใช่บดิยเอาแม่แน่เฮ้มันหนึ่งอ๋อมันบเบิร์ดเม่ไว้เราให้ตี้ททอ๋อเอาตัวนั่งก่อนเอาตัวนั่งก่อน <c oughs> <c oughs> มามามาได้อืมบ mm. mm ิว hmm. บิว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 เลยในมุนเนี่ยจะเล้องบันดินชีเนาะ เป็ดแม่ไว้สั่แม่มนึนนงจ้ะเฮ้ยเนาะมึงเนี่ยปลาดุงเลยมึงเนี่ยคิดเป็นเห็ดไปสังส่งจะมอยชิมิงเยอะแด็กจะเอาดิสติกของแม่นะ่ะมาดินม,นะมาสบายสีบ่อเออ เออเนาะเบิร hey, no, no, right. yeah. okay. ์ตเอ้ยคือเอาของแม่มาดินใช่ไหมแม่มุนชิให้แม่มุแม่มุนสิให้ดีแล้วแม่มุนได้อ้อนอีอันใจเฮ้ให้มายังมุดเขมาอยู่จะเอาของแม่มาดินนะลูกบ่โอ้ยเนาะ แม่แ <c oughs> ม่ใช่ทาใช่สะเปิดแดดนแม่จิทาใช้ที่ทาแม่ส่ะอ่ะแ <c oughs> ม่เอาใช้ทาปากส่ะเอาแม่มาดิ่นนะฮะไม่ซูงกันหาแนวเหยียบขึ้นไปเอาตอแข้งตอขาขึ้นไปเอาเ <c oughs> นี่ยทาอะไรกันมาทาปากบอก น้ลนี่เออเอนี่ก็ตกๆใช่ก็สุกขนาดเนาะนี่ก็สุกบอกข้าชงนะเนี่ยข้าชงนะป้าดงเห็นนิมีน้อยนะปิดไปก่อนปิดไปเออเออปิดไว้เอ้อเนี่ข้าชงมันก้วงมันเจ็มันเห็นนมี่มันมัวงาม มื่อก็เต็มอยู่นี่กลมาทาอันนี้อีกเนาะโอ้ยจิงจิงจิงเนี่ยมีกระซุกจิ้งจิงเนาะเป็นบายสีสีที่แม่ซื้อให้กนจักจิตทหายไปที่ละอันสองอันโอ้โหโอ้โหโอ้โหนอ้โหโอ้ ปูว่ด <Ừ. S 1> ูเลยยางนเปูบ่าปูนันนี้สันั้นนี่สนี่สปูรือปลาปูหรือปาปลาูรือปาปาปอยออุยอ้อโอ้อหอหอ ฮ่อนนะนพอเราเปิดบื้อฮ่อนตรงนี้ปลาดุกฮ่อน,นเปิดป <uc> ่ะนี่ของแม่มาดินอะสัมลีมาดินอีกโอ้ยเนาะห่อนยังไงพอเราเปิดอยู่ฮ่อนหงไม่โม้นหงไม่ม้นหนักยังไม่โม้นเห็นแล้วนี่ดามาดินเนาะหงไม่โม้นหนักังไม่โม้นนิดหนักโอ้ยฉันมาอยู่ ฉัน yeah. ดีมาดินชังกระดินแม่ม้าอ oh ๊ยอยอ๊ยมาดินเดิบดเนาะโอ๊ยของแม่นี่เนาะังังังอแม่สิเกอะฮะได้ได้โบโบได้ได้ เห็นเห็นเห็นคือคนเห็นนี่บอกเห็นยังไงเห็นยังไงตุดตุดุดได้ได้ได้ดิ๊ดแม่กับปอันนึงเัดินนี่อีกอนิดินดินดินให้มันบดได้ช้ขนาด นุ่มหน่อยกินแฮมเบอร์เกอร์เนนุ่มหน่อยเจ้าแต่เธอหนาดุหืมน,น,นขนมปังว่าแพาน่ะนี่คือขนมปังว่ะฮะนมไข่ขนมไข่อุ้ย เนาะได้ได้ปกปะมีหมูดิผู้เดียวโอเคสบายดีปด้าลุมกันสิบายบายกันได้บายบายป้าลุมกัน bye bye. บายบายบบาายยป้าลุมเด้อสิพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อสิบายบายบายดิบคนเดียว <Bye bye. S 1> <laughs> ดิผู้เดียว 哦哦哦哦哦，喂喂，你好。